เป็นกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเปิดเผยโดยผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถูกหลอกไปเป็นเหยื่อค้ามนุษย์
ใช่ครับ
แล้วคือหลอกไปทำงานแต่สุดท้ายเขากลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นชาวจีนนะคะ ที่เป็นคนที่กักขังเขาไว้ แต่ข้อมูลที่น่าตกใจเช้านี้เอามาบอกกันก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือแบบใหม่ในการที่จะดูดเงินเข้าไป คุณผู้ชมเชื่อไหม ใช้วิธีก็คือการเตะถ่วงคุยกับเราในเวลาเพียงแค่ 2 นาที
ครับ
ไม่ต้องกดลิงก์อะไรทั้งสิ้น สามารถดูดเงินจากบัญชีได้เลย
น่ากลัวมากนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโทรมาอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งตัดสายทิ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ
อย่าไปคุยยาวแสดงว่าหลายคนที่ออกมาบอกว่ายืนยันไม่ได้กดลิงก์อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงละ
ครับ
ที่เงินเขาหายจากบัญชีโดยที่เขาไม่ได้กดลิงก์จริงๆ ยืนยันโดยผู้เสียหายรายนี้ค่ะ ต้องบอกผู้ชายคนนี้เป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์นะคะ โดนหลอกไป แล้วมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ย้อนไปมกราคมที่ผ่านมาเขาบอกเขารู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ติดต่อไปทำงานคาสิโนถูกกฎหมายด้วยนะ อ้างแบบนี้ไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านกัน โอนเงินมาให้ 2,000 เป็นค่าเดินทาง ก็ดีใจเดินทางไปที่อำเภออรัญญประเทศนะคะ เพื่อข้ามไปทำงาน มารู้อีกทีก็คือโดนหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทีนี้ข้ามไปทำงานเสร็จแล้วเขาบอกว่าลักษณะจะเป็นอาณาเขตของคนจีนเลยค่ะ มีหลายตึกคล้ายเรือนจำแล้วก็มีรั้วลวดหนามสูงถึง
ครับ
4 เมตร ป้องกันการหลบหนีนั่นเองนะคะ ทีนี้ที่น่าสนใจเครื่องดูดเงิน 4 เครื่อง ราคาเครื่องละ 120 ล้านบาทตามหน้าจอ คุณผู้ชมเครื่องนี้มันทำงานได้น่ากลัวมากนะ คือมันสามารถดูดเงินในบัญชี
อืม
70 บัญชีต่อวัน
โอ้โฮเยอะ
แล้วตามคำกล่าวอ้างของเหยื่อรายนี้บอกว่ามีคนจีนเป็นคนคุมนะคะ ซึ่งใช้วิธีคือให้เขาเนี่ยหลอกโทรไปหลอกเหยื่อคนไทย หลอกถามชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดภูมิลำเนา คุณอยู่ที่ไหนเลขบัญชีธนาคารทำธุรกรรมอะไร คุยไปเถอะคุยไปให้ครบ 2 นาทีเพื่อจะบันทึกเสียง จากนั้นพอเหยื่อยืนยันตัวตนเสร็จคนจีนใช้เครื่องดูดเงินเลยค่ะแฮ็กเงินในบัญชีของเหยื่อจนเกลี้ยง ส่วนใหญ่จะล็อกเป้าไปที่ข้าราชการระดับสูงข้าราชการเกษียณ นักธุรกิจนี่กลุ่มเป้าหมายหน้าจอนะคะ
ครับ เออ
ที่มีเงินในบัญชี 2 ล้านบาทขึ้นไป ไปซื้อข้อมูลจากธนาคารของรัฐบาลคำถามต่อมาคือรู้ได้ไงว่าคนเหล่านี้
ครับ มีเงินเท่าไร
มีเงินในบัญชีเขาบอกว่าซื้อข้อมูลจากธนาคารของรัฐบาลในราคา
อืม
1,600 รายชื่อต่อ 10 ล้านบาท
โอ้
แล้วต้องหายอดให้คนจีนวันละประมาณ 150 ล้านบาท และจะแบ่งเงินเดือนให้ตัวเขา 30,000 บาท ค่าคอมมิชชั่นอีกล้านละนะถ้าจุดหาได้นะ ล้านละ 15,000 บาททำไม่ได้ล่ะทำไม่ได้ก็ด้านล่างเลยค่ะ
ครับ
ถูกซ้อมทำร้ายร่างกาย กระทั่งตัวเขาหนีใช้วิธีเอาผ้านวมพาดรั้วลวดหนามยอมเจ็บอะปีนขึ้นไปชั้น 5 กระโดดข้ามรั้วมา แล้วก็เรียกรถสามล้อให้ไปส่งที่ด่านอรัญญประเทศ ขอยืมมือถือคนขับรถสามล้อโทรไปขอยืมเงินจากผู้คุมซึ่งเป็นคนไทยเอามาจ่ายค่ารถข้ามประเทศไป 3,000 แล้วเขาบอกว่าเขากลับเข้ามาโดยการมุดเข้ามานะ มุดเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติค่ะ
ผมจะเริ่มถามแล้ว ไม่ทราบว่าคุณพี่นะครับมีบัญชีธนาคารเนี่ยที่ลงท้ายด้วย4989ไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าถ้ามันคุณพี่มีจริงคุณพี่บอกใช่ตรงทีเนี้ยผมก็ทำการดูดได้แหละเพราะผมรู้เรื่องเลขบัญชี รู้ทั้งบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้พี่ผมอยากให้คนไทยเราพยายามอย่าไปยืนยันตัวตนกับเบอร์ที่มันโทรเข้ามาแปลกอะพี่พยายามอย่าไปตอบรับครับโดยการบอกไม่ไม่ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปคุยนานพี่เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทำการตัดสายนอกจากคุณพี่จะทำการตัดสายเขาเอง
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับนายเอกภพนะฮะบอกว่าเดี๋ยวเตรียมประสานงานกับตำรวจไซเบอร์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับพร้อมกับมีการฝากถึงเจ้าหน้าที่ของธนาคารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐทุกหน่วยด้วยนะฮะบอกว่าอย่าเอาข้อมูลของคนไทยไปขายเลยคือข้อมูลของคนไทยด้วยกันเองด้วยนอกจากนี้ยังรู้มาอีกนะฮะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการเบิกถอนเงินจำนวนมากจากธนาคารตามแนวชายแดนฝั่งประเทศไทยทุกๆวันแต่ทำไมครับธนาคารถึงไม่มีความสงสัยเลยหรือมีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือไม่ก็เลยอยากจะมีการฝากให้ธนาคารนะครับและตำรวจในพื้นที่ชายแดนช่วยกันตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะโอ้น่ากลัวเนาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ากลัวทุกวันเลยนะคะที่มันจะมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วก็เราก็พยายามจะนำเสนอเพื่อจะให้รู้เท่าทันกัน
น่ากลัวมาก ครับ ใช่
หลายคนเจอหลากหลายรูปแบบบางทีเนี่ยทักด้วยนะ
ครับ
ทำเป็นว่าเป็นคนคุ้นเคยจำได้ไหมเราคือใคร
เออ
แล้วถ้าเราหลุดปากชื่อนี้ไปเขาจะเนียนเป็นคนนั้นเลยนะแล้วจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือหลอกยืมเงิน
ใช่ เขาจะค่อยๆหลอกหลอกหลอกค่อยๆเอาข้อมูลเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยแม้ว่าจะมีการคุยไปแล้วก็ตาม
ใช่ ค่ะ
ห้ามยืนยันข้อมูลเด็ดขาด
แล้วก็ตัดสายทิ้งให้เร็วที่สุด
และตัดสายเร็วที่ถูกต้อง
ตามข้อมูลนี้นะคะ